นี่คือบรรยากาศโดยรอบของ กรุงโซลนะฮะ ตรงนี้ถึงว่าจะเป็นแถบชานเมืองแล้วก็ยังเห็นว่ามี พวกตึกรามบ้านช่องที่เป็นตึกแถวตึกคอนโดเยอะแยะนะฮะหนาแน่นอยู่ แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาจัดไว้สำหรับพักผ่อนของคน เกาหลีเองนะฮะคือที่เราทราบได้ว่าเป็นกิจกรรม ยอดนิยมของคนเกาหลีนะฮะคือการ ครับในมุมนี้ก็จะเห็นได้ชัดหน่อยนะฮะว่า ตึกรามบ้านช่องที่เป็นคอนโดเป็นตึกสูงๆนะฮะ แน่นไปหมดเลยครับ แต่ว่าในคนเกาหลีเองเขาก็จะมี กิจกรรมยามว่างที่เขาชื่นชอบนะฮะก็คือการ เดินเขา ในวันหยุดนะฮะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายแค่เดินเดินแล้วก็เดินนะครับกิจกรรมหลักในการปีนเขานะครับ ครับนี่เป็นบริเวณสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับ วิทยาลัยนะครับวิทยาลัยนาฏวิทยาลัยศิลปะ ซึ่งเขาจัดไว้สำหรับคนเกาหลีในการทำกิจกรรมในยามว่างคือปีนเขา ซึ่งเป็นการพักผ่อนหย่อนใจที่เป็นกิจกรรมยอดฮิตของคนที่นี่เลยนะฮะ เห็นได้ว่า รัฐบาลพยายาม ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้กับการสำคัญการออกกำลังกายของคนที่นี่ นะ วันหยุดว่างๆคนเกาหลีก็จะพาลูก พาหลานมาเดินเล่นปีนเขากัน ครับ จะเห็นได้ชัดว่าถึงแม้ขณะในที่เมืองเขากำลังเติบโตไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แต่ในส่วนหนึ่งที่เขาคนเกาหลีพยายามรักษาเอาไว้ก็คือธรรมชาติที่เขาพอจะมีอยู่บ้าง ถึงอาจจะไม่เท่าของบ้านเรานะฮะ แต่เขายังคงรักษาไว้สำหรับพอให้เป็นปอดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนที่นี่ด้วย ครับสำหรับในใจกลางเมืองใหญ่ก็จะเห็นได้ ว่าเขายังไม่ทิ้งในพื้นที่ของสำหรับเด็กๆนะฮะ เป็นสวนสนุกเป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆให้เด็กเขาได้พักผ่อนกัน แมวเกาหลีครับ นี่เป็น บรรยากาศเส้นทางที่คนที่นี่เขาใช้เดินเล่นกันวันหยุดนะครับ เขายังมาเดินเล่นนะครับ แต่โคตรเหนื่อย ชิบหายแล้วครับผมหลงทิศครับ อโรอีก10 เมตร อีก10 เมตรตึง
못 받고. 그렇지, 이제 그거 놔둬. 이제 못 알고.
이렇게 하고 뭐 가보라.
에이.
뭐다.
지금 말어. 그냥 말아버려. 그거 유자로 달아. 그럼 유자로는
뭐 나와도 했거지.
그렇지, 도야지 도. 도. 예. 저, 나 집어, 그렇지, 집어 넣어야지.
앞길 들어야지 그래. 걸리지 않지. 저 집도 막이. 뭐야, 뭐해도 소용없어.
ไก่ผัดพริกแกงครับ กินโชว์นะ กินไปกูบางที กินมาตั้งชิ้นรักแตก พอเราจัดการแดกเนื้อจะหมดแล้วมันจะเพิ่งเอาข้าวมาให้สาธิตกิน หวานมากไก่กูหายไปไหน เราจะเศษข้าวกับเศษผักมาสาธิตกินกับ จะน่ากินมาก โซโจครับ